เราไปดู ต้นทุเรียนนั่นนี่ ของญาติที่เขาปลูกไว้นะ ได้ชมสวน นี่ไง โอ้ ลูกโตกันแล้วนี่
ลูกใหญ่ ใหญ่มาก
โอ้ยเขาห้อยไว้ ต้นใหญ่มาก กิโล1 2 3 4 5 6 7 8โอ้เขาไม่ได้ไว้เยอะ นะมาดูต้นนี้ นี่ไง
ประมาณได้ทุเรียนแล้วประมาณ
ทุเรียนน้ำแร่ เว้ยเราต้องมาศึกษาดูก่อนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำเอง มาดูให้ มีพลังก่อนนี่
นะ
โอ้ ผู้ใหญ่ต้นนี้กี่ปีนี่
9 ปี
ฮะ
9 ปี
9 ปี มาดูต้น 9 ปีฮะนี่
โอ้ 9 ปี
ใหญ่มากเลยนะ
9 ปีนะปีนี้ก็นั่นนะถึง 3,000 แล้ว 4,000 แล้ว
เนี่ยนะ
5,000 แล้ว
โอ้ยดินก็ดีเด้มันเป็น ดินแดงอ่ะ
อืม
นะ ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง อุ้ย3 ต้น นี่ฮะ มีโอกาสได้มาชมสวนครับ โอ้ได้สัมผัสของแท้แล้วนี่ สุดยอด โอ้ยนี่ต้นลูกใหญ่แล้วตรงนี้
ลูกใหญ่ มีกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
1 2ว่าเราต้องไปหาวิธีการปลูกอะไรของเขาแล้วนี่ เห็นแล้วชอบมากเลย มีกี่ต้นนั่นเนี่ยด้วย ต้นมะพร้าวดกจริงมะพร้าว อุ้ยพริกอยู่นู่นเนี่ย เนี่ยมา อู้ ต้นสวยมากเลยอ่ะ มันทรงพุ่มดีมาก แสดงว่านี่เขายังไม่เอาลูก
ยังไม่เอาลูก
เนี่ย โอ้ สุดยอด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  นู่นอยู่นู่นอีก โอ้น่าจะ10 เมตรทั้งนี่ เยอะหาหน่อย10 เมตร ถึงอยู่ดิตู้ห่างจังนะ
ค่ะ
ต้น นู่นอยู่นู่นอยู่